ที่พวกเธอไปเขียนว่าเป็นแฟนใหม่ฉัน
เออเนี่ย
ผู้ชายคนเดียวนั้นล่ะ
เห็นว่าเปิดตัวหนุ่มใหม่
หนูขำค่ะ แต่ว่าช่างผมหน่อย
ภาพคู่จางหลิงเฮ่อ
ตื่นเต้นค่ะ เจอกี่ทีก็ตื่นเต้นค่ะ ตื่นเต้นทุกคน ตื่นเต้นทุกอย่างค่ะ ตื่นเต้นอยู่นั่น
เออ บ้านดาราเหมือนกัน
ประมาณใหญ่เลยใช้ได้ค่ะ
เป็นแฟนคลับเขา
ก็จะมีความแบบ
เออ
น้องทองก็พาไปไกลกว่าที่คิดมากๆเลยแฟนที่จีนก็ดูทองประกายด้วยเลยไม่คิดว่ายายทองเขาจะไปได้ไกล ทองพามาต่างประเทศแล้วนะอะไร
หลังจากที่ถูกจับตามองว่าควงหนุ่มรายหนึ่งไปเที่ยวนิวซีแลนด์ด้วยกัน ล่าสุดใบเฟิร์นพิมพ์ชนก ลือวิเศษไพบูลย์ได้ชี้แจงขณะมาร่วมงาน One Dynasty Chinese New Year Celebration 2025 โดยยืนยันว่าอีกฝ่ายนอยที่ตกเป็นข่าว และถูกเรียกว่าหนุ่มหล่อนอกจากนี้สาวใบเฟิร์นยังได้เล่าโมเมนต์ที่ร่วมเฟรมกับจางหลิงเฮ่อซุปตาหนุ่มชาวจีน หลังเดินสายรับรางวัลในงาน Weibo Night 2024 ยอมรับเธอเองก็บ้าดารา ปลื้มใจแฟนๆอยากเห็นผลงานคู่กัน พร้อมกล่าวด้วยว่ารู้สึกแฮปปี้ปีทองตั้งแต่ต้นปี ดีใจน้องทองจากเรื่องทองประกายแสดพาไปไกลกว่าที่คิด
ที่ผ่านมาเป็นไงบ้างคะชีวิต
ผ่านมาดีค่ะ มีความสุขก็ เพิ่งกลับจากไปเที่ยวนิวซีแล
เออ่
นด์ใช แล้วก็ไปงานนิดหน่อยสนุกมากค่ะ พวกหนูก็ขับรถกันแบบหลายพันกิโลมากๆ แล้วก็ใช้ชีวิตบนรถบ้าน
นับด้วยเหรอฮะนับกิโล
นับนับนับใช่พอนับถอยหลังเหนื่อยเหลือเกินอะไรอย่างเงี้ยใช่
เออ
หลายคนอยากรู้ชีวิตในรถบ้านมัน
เป็นยังไงบ้าง
คือเรามีที่พักของเราในแต่ละเมืองแหละ แต่พอเราย้ายเมืองนานก็จะแบบพอหิวก็ทำกับข้าวในรถเลยลุกขึ้นมาทอดไข่ทอดอะไรอะไรก็สนุกดีค่ะ
เออ เมนูก็คือแบบหลากหลาย
เป็นเน้นง่ายเน้นเร็วใช่
เน้นง่ายเออ
ใครเป็นแบบว่าแม่ครัวประจำทีม
ผู้จัดการกับพี่ช่างผมอีกหนึ่งท่านค่ะ ที่พวกเธอไปเขียนว่าเป็นแฟนใหม่ฉัน
เออเนี่ย
ผู้ชายคนเดียวนั้นล่ะ
เห็นว่านอยเลยเกิดอะไรขึ้นมีแบบสื่อเอาไปลงหาว่าแบบเปิดตัวหนุ่มใหม่หนุ่มหล่อด้วยนะประเด็นพาดหัว
ทางอีฉันไม่นอยเลยค่ะ ทางเจ้าตัวนอย บอกว่าทำไมเรียกฉันว่าหนุ่มหล่ออะไรอย่างเงี้ยแต่ก็หน้าตาดีจริงๆ
เออ
ในส่วนของช่างผมอีฉันค่ะ
แต่ในส่วนของช่างผมคือเขาจริงๆก็คือหวานอยู่ด้วยหน้าหวานแต่ว่าไปเขียนหนุ่มหล่อมันก็
หวานหวานใช่ก็จะใจนิดนึงใช่ค่ะ
สะเทือนนะสิ เออพอเห็นข่าวแล้วงงกันไหม
หนูขำค่ะ แต่ว่าช่างผมหน่อย
เออ
สรุปว่าไม่ใช่
ไม่ใช
สรุปว่าไม่ใช่ค่ะ
่ เช็คข้อมูลก่อนเนาะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรสนุกดี
อ๋อไม่เป็นไรอ๋อโอเค
สนุกดีอย่าวีนอย่าวีน
อ๋อบอกว่าโอ้โหมี ยางแตกล้อหลุด
ไม่ขนาดนั้นใช่แต่ก็จะเป็นผู้จัดการรับบทหนักค่ะเพราะขับรถที่เป็นเหมือนรถบ้านรถเหมือนบรรทุกเลยอะไรเงี้ย
ไม่ ค่ะ อ๋อเหรอ
ซึ่งเขาก็ทำได้
ขับตัวเองเหรอนะ
ใช่ค่ะ <laughs> เขาก็ทำได้ทำได้ดีค่ะ ก็ชื่นชม
เออ
เราได้มีการลองขับอะไรเองบ้างไหมคะ
ส่วนใหญ่จะช่วยประมาณแบบ 20 นาทีสุดท้ายที่จะถึงแล้วอะไรเงี้ยทำเป็นแบบดู map แล้วเออใกล้เดี๋ยวเราช่วยไหมเธออย่างนี
อ่า เออ้ เรื่องยากอะไรมากกว่านั้นใช่ไหมในทริป
ก็จะเป็นความรู้ใหม่ๆ เช่นมีน้ำมันชนิดนี้ที่ต้องเติมกับรถบ้านหรืออะไรที่ต้องไปวิ่งหาซื้อหาเติมอะไรอย่างนี้มีบ้างค่ะ
อ๋ออ๋ออ๋อ
แต่รวมๆก็ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีค่ะ
มีน้ำมันหมดกลางทางไหม
มีบ้างก็ดับแอร์ดับอะไรอะไรอย่างนี้
เออ จริงมันเกิดอะไรขึ้นนะหาปั๊มไม่ได้หรืออะไรฮะ
สมมติว่าเจอปั๊มใช่ไหมคะ จะมีคำพูดคลาสสิกว่าไปปั๊มหน้าปะล่ะ
เออ
ก็คือ
ขึ้นเขาแล้ว
ขึ้นเก่าแล้ว
เออ
ใครมันพูดอะไรเงี้ยก็แต่
เออ
รอบต่อไปก็รอบคอบขึ้นก็เติมเร็วขึ้น ไม่เอาแล้วว่าปั๊มหน้าอะไรเงี้ย
เออ อ่า
ไอไปปั๊มหน้าปะล่ะไอพูด
ใช่
เนอะ
แถวเนี้ยค่ะ
แต่ไม่ถึงขั้นลงมาเข็นลงมาอะไรเนาะ
ยังค่ะใกล้เคียงแต่สนุกค่ะโลโลสนุก
แต่เห็นบอกว่าชอบมากทริปแบบนี้เวลา
ใช่หนูชอบภูเขาชอบต้นไม้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อนๆบอกว่า
เออ นี่ เออ
เป็น10 วันฉันเห็นแต่ภูเขาอะไรเงี้ยก็ฉันเป็นคนวางรูทไงอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออแต่ก็วิวสวยถูกไหมล่ะมันคุ้มค่า
วิวสวยวิวสวย happy
เออมันเติมพลังได้แค่ไหนครับเพราะปีแล้วทำงานหนักมากค่ะคุณใบเฟิร์น
ก็เติมได้เยอะค่ะ พร้อมทำงานค่ะ
อ่าก็เลยต้องกลับมาทำงานเนาะ
ต้องกลับมาทำงานเนอะค่ะ
เออใช้จ่ายไปเยอะ
จ้ะ
เออ อ่ะเอาเรื่องรางวัลหน่อยล่าสุดไปประเทศจีนอีกรอบหนึ่ง
อ่า ดีใจ
เวยบอ
ค่ะ อ่าใช
เอ่อ
โห ก็ไม่คิดเนาะว่าจะมีโอกาสได้ไปรับรางวัลที่นู่นอะไรเงี้ยแล้วทุกคนที่นู่นก็ต้อนรับดีมากจริงๆค่ะอบอุ่นมากเราอาจจะเป็นแบบสาวไทยเดินงงๆอยู่นักแสดงที่นั่นก็แบบช่วยดูแลอะไรอย่างงี้ขอบคุณค่ะขอบคุณจริง
อ่า เออภาพคู่จางหลิงเฮ่อเออ
ๆก็ดีใจค่ะคือด้วยความที่มันก็แบบห้องแต่งตัวจะอยู่หลังเวทีเนาะเขาก็มีการแบบให้สตาฟเชิญไปถ่ายรูปด้วยอย่างเงี้ยเราก็ดีใจค่ะ
อ่า จริงๆเคยเจอมาก่อนหน้านี้แล้วรอบหนึ่ง
ใช่เคยเจอเวทีก่อนหน้านั้นค่ะที่รับรางวัลของไอชีอีค่ะอันนั้นก็
อ่า อ่า
ตื่นเต้นค่ะเจอกี่ทีก็ตื่นเต้นค่ะตื่นเต้นทุกคนตื่นเต้นทุกอย่างค่ะตื่นเต้นอยู่นั่น
เออ เราก็เหมือนเป็นคนหนึ่งที่บ้านดาราเหมือนกัน
ประมาณใหญ่เลยใช้ได้ค่ะ
เป็นแฟนคลับเขา เออ
ก็จะมีความแบบหุ้ยหุ้ย
เออ
อย่างงี้มีค่ะ
แต่ว่า
ได้ภาษาจีนเพิ่มเติมมาไหมพี่เบิร์ด
อย่าไปถามเรื่องภาษา
ไม่ค่อยเลยค่ะแต่พยายามอยู่ค่ะ
ไม่ค่อย เขาได้สอนไหมแต่ว่า
ก็มีค่ะมีล่ามคอยสอน
อ่า อุ้ยแล้วใครแกะ
พอเดินเลยล่ามไปหนูลืมแล้วค่ะ ส่วนใหญ่
แต่รอบนี้คนก็แบบกรี๊ดมากเลยนะเฟิร์นกับ
กรีดเพราะว่าแบบ เป็นภาพคู่ที่แบบ
จางหลิงเฮ่ออะ
เคมีได้เขาอยากจะแบบให้เห็นผลงานคู่กันอะไรอย่างเงี้ย
ดีใจค่ะดีใจก็ถ้ามีโอกาสก็คงดีค่ะตอนนี้แต่ว่าตอนนี้มีงานที่เรารับไว้แล้วในทางของฝั่งประเทศเรา ที่น่าจะอีกยาวประมาณนึงเลยค่ะ
อ๋อ แล้วของจีนอาจจะมีไหมเฟิร์นเพราะว่าเห็นแฟนคลับคนจีนก็คอมเมนต์ในโซเชียลกันเยอะว่าแบบอยากให้เฟิร์นแบบไปรับงานที่จีนอะไรอย่างเงี้ย
รอ
จริงๆก็มีติดต่อเหมือนกันค่ะ
อืม
อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าด้วยอย่างที่เฟิร์นบอกว่าปีนี้ทั้งปียังไงก็ไม่ได้แล้วจริง
เอออ๋อหลังจากนี้งานไหนจะเข้ามาไม่รับแล้วเนาะ
ๆค่อย
อ๋อมันยังมีคิวแทรกแทรกได้อยู่
แรง
ๆเอออะไรที่ใช้คิวไม่เยอะ
เออ เออ
จะอยากถามทองประกายแสดนิดนึงหนึ่งเรื่องนี้มันก็ทำให้เราแบบว่าได้ทั้งถ้วยได้ทั้งกระแสตอบรับที่ดีอะไรอย่างเงี้ย
อ่า เออ ดีใจค่ะก็ดีใจก็ น้องทองก็พาไปไกลกว่าที่คิดมากๆเลยนะคะตอนแรกก็กังวลว่าคนจะชอบไหมเนาะทองประกายอะไรเงี้ยแต่พอทุกอย่างมันออกไปคือแฟนๆที่จีนก็ดูทองประกายด้วยอะไรเงี้ยก็
เออ
ดีใจค่ะดีใจไม่คิดว่ายายทองเขาจะไปได้ไกลก็บอกเขาว่ายายทองพามาต่างประเทศแล้วนะอะไรเงี้ย
เออ
ไม่ได้ไปแค่จีนนะญี่ปุ่นก็ไป
แค่จีนใช่ไหม
ใใช่ก็จะแบบยายทองมาไกลนะเราอะไรเงี้ยเธอจะได้ยินฉันหรือเปล่าชอบคุยกับตัวละครตัวเองสติไม่ค่อยดีค่ะ
ก็เรียกว่ายายทองทำถึง
ดีใจดีใจ
แต่ว่าชื่อใบเฟิร์นคือในโซเชียลของทางจีนเขาบอกว่ามีการถูกค้นหาเพิ่มขึ้นเหมือนกันหลังจากเราไปร่วมแบบงานรับรางวัลอะไรอย่างเงี้ย
ก็
รู้สึกไงที่แฟนจีนเขาอยากรู้จักเราอยากจะอะไรอย่างเงี้ยเยอะขึ้นอีก
ดีใจค่ะ จริง ๆ อยากขอบคุณมาก ๆ ด้วยเพราะว่าตั้งแต่สิ่งเล็กๆ แฟน ๆ ที่จีนก็แบบ support หนูยังเรียกน้องน้ำมาจนถึงทุกวันนี้เลยก็ทุกวันนี้ก็ตอบรับดีขึ้นไปอีกก็ขอบคุณมาก ๆสำหรับโอกาสนี้ค่ะ
น้องน้ำ fever ทำถึงขั้นแบบแฟนๆจีนบินมาไทยเพื่อใส่ชุดนักเรียนอะไรกันนะเนาะตอนนั้น
โอ้ใช่ดีใจ
ปีนี้ก็คือยังปีทองเราอยู่ไหมใบเฟิร์น
เพิ่งต้นปีเองนะ
เอาเลยพูดไปก่อนอะไรดีๆไม่อะไรดีๆพูดไปก่อนดิคิดบวก
เราจะมั่นใจอะไรไปขนาดนั้น โอ้
think plus
ทองค่ะปีทองสาธุค่ะ
เออ